สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรเดือนกันยายน สำหรับเดือนกันยายนนี้ดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงได้แก่ดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัสและดาวมฤตยู โคจรสถิตภพที่ดีและมีตำแหน่งดาวที่ดี สำหรับดาวเกตช่วงนี้โคจรสถิตภพวินาศส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตามีเรื่องก็มักจะมีคนช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้เป็นอย่างดี อีกทั้งถ้าเจ้าชะตาป่วยก็จะคลายหายป่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บและรอดพ้นภัยพิบัติทั้งปวง สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีในช่วงนี้ทั้งดาวแห่งการเงินดาวแห่งการงานดาวแห่งโชคลาภและดาวแห่งคู่ครองความรักช่วงนี้โคจรสถิตภพที่ดีมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับเดือนนี้อุปสรรคและปัญหาต่างๆพอมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่ส่งผลร้ายให้แก่เจ้าชะตามากนักและจะผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนกันยายนนี้ จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวราหู ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนดาวราหูโคจรสถิตภพสหัชชะส่งผลให้ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนธุรกิจด้านการเงินด้านการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากจะดำเนินไปได้ด้วยดีสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับช่วงนี้การร่วมหุ้นลงทุนในบริษัทห้างร้านกับหุ้นส่วนหลายๆคนหรือการออกเงินกู้หารายได้ผลประโยชน์จากดอกเบี้ยอีกทั้งการเป็นนายทุนนายหน้าการค้าขายทุกชนิดถ้ามีโอกาสได้ทำจะประสบผลสำเร็จในผลงานด้านนี้เป็นอย่างดี สำหรับธุรกิจด้านการเงินช่วงนี้ถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องในธุรกิจด้านการสื่อสารการเดินทางการโฆษณาประชาสัมพันธ์มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่หาเงินเก่ง ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับการที่เริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านการหาเงินทั้งในประเทศและต่างประเทศมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูงสำหรับรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และด้านการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้ยังมีเข้ามาให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะโยกกับดาวพฤหัสที่ภพปุตตะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจและดาวราหูดาวแห่งการเงินเล็งดาวศุกร์ที่ภพสุภะเป็นคู่หลงระเริงคู่โชคลาภไม่คาดฝันและโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบเจ็ดกันยายนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ภพสุภะและวันที่สิบเก้ากันยายนดาวพุธยกเข้าสู่ภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอีกทั้งวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุลสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเช่นกัน ส่งผลให้ช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงิน ก็ยังคงดำเนินไปได้ด้วยดีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาพัฒนาด้านการหาเงินก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับธุรกิจการเงินที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนและต่างประเทศก็ยังคงอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านการเงินช่วงนี้ก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่เจ้าชะตาก็มักจะใช้ความรู้ความสามารถของตนเองเอาตัวรอดได้อยู่อย่างตลอด ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งการเงินโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนอุตตะเป็นคู่โลกคู่ธรรมคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจอีกทั้งดาวราหูดาวแห่งการเงินเล็งดาวอาทิตย์เป็นคู่เสื่อมเกียรติและดาวราหูเล็งดาวพุธเจ้าเรือนสุภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และดาวราหูโยกลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ สำหรับช่วงนี้ดาวพฤหัสที่ภพปุตตะเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ดาวศุกร์ฟื้นจากการเป็นดาวนิจซึ่งส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาด้านการงานเป็นอย่างมาก สำหรับช่วงนี้ด้านการเงินที่เจ้าชะตาทำมักจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดีสำหรับงานที่เกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินด้านอาคารร้านค้าด้านอสังหาริมทรัพย์และการขนส่งด้วยยานพาหนะทุกชนิด อีกทั้งธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี โดยมีผู้ใหญ่และเจ้านายคอยช่วยเหลือและสนับสนุนเพราะเชื่อถือในผลงาน อีกทั้งช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งในธุรกิจด้านต่างๆก็มักจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง สำหรับช่วงนี้การริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการงานจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้ธุรกิจด้านการค้าขายและการเปลี่ยนรูปแบบการค้าขายก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี โดยมีมิตรสหายและพี่น้อง คอยร่วมมือและช่วยเหลืออยู่อย่างตลอด สำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้รายได้ด้านการเงินที่ได้มาจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆอย่าไว้ใจใครให้มากนักโดยเฉพาะลูกน้องหรือผู้ร่วมงานคนสนิทอาจสร้างปัญหาในด้านการเงินหรืออาจจะเกิดการคดโกงด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะตรีโกณกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นอุดมเกณฑ์ที่ภพปุตตะเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์อีกทั้งดาวศุกร์ยังตรีโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่เสียทรัพย์ และดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนพันธุที่ภพอริเป็นคู่มิตรอีกทั้งยังเล็งดาวราหูเจ้าเรือนกดุมภะที่ภพสหัชชะเป็นคู่หลงระเริงคู่โชคลาภไม่คาดฝัน และดาวศุกร์ตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสำหรับช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมาก การริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆและการลงทุนในด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งศัตรูคู่แข่งในธุรกิจด้านการงานก็จะกลับกลายมาเป็นมิตร อำนวยผลประโยชน์ด้านการงานให้อย่างคาดไม่ถึงสำหรับช่วงนี้ธุรกิจงานใหม่ๆที่ริเริ่มในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนกันยายน ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสหัชชะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์อีกทั้งดาวศุกร์ยังอยู่ร่วมเรือนดาวมฤตยูเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่เสียทรัพย์และดาวศุกร์ตรีโกณกับดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่มิตรและจตุโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์ สำหรับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงช่วงนี้โคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิดแต่การที่ช่วงนี้ดาวศุกร์ตรีโกณกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุดมเกณฑ์ทำให้ดาวศุกร์ฟื้นจากการเป็นดาวนิดส่งผลดีด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสำหรับช่วงนี้ผู้ที่ยังเป็นโสดไม่มีคู่ครองคนรักช่วงนี้มีโอกาสได้พบรักเป็นอย่างสูงผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีรักแท้ซื่อสัตย์จริงใจเป็นคู่บุพเพสันนิวาสหรือคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนอาจจะเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติ สำหรับเจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นผู้ที่บูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใด จะยากดีมีจนก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคหรือข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น ส่งผลให้ด้านความรักใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่น อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านความรักถ้ามีเกิดขึ้นก็มักจะพ่ายแพ้ไปเองโดยญาติพ่อแม่พี่น้องและมิตรสหายที่อยู่รอบข้างมักจะคอยช่วยเหลือในทุกๆด้านแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างดี แต่งงานแล้วจะอุดมด้วยโภคทรัพย์ตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันไปจนแก่จนเฒ่า สำหรับหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับผู้ที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักช่วงนี้ถึงมีโอกาสจะได้พบรักอีกครั้งแต่ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะดีถึงเป็นความรักที่มั่นคงถาวรเพราะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรแต่เจ้าชะตาก็อาจจะต้องอาบเหงื่อต่างน้ำช่วยเหลือคนที่รักและญาติพ่อแม่พี่น้องของคนที่รักทำงานอย่างตัวเป็นเกลียวดังนั้นช่วงนี้ผู้ที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักอดใจรอไว้ก่อนจะเป็นการดีครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน ระยะนี้ด้านคู่ครองความรักจะดำเนินชีวิตรักไปอย่างราบรื่น สำหรับด้านคู่ครองความรักมักจะมีโชคอยู่อย่างเสมอเสมอช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับช่วงนี้ผู้ที่แต่งงานแล้วและยังไม่มีบุตรธิดาอาจจะได้บุตรธิดาดังหวังบุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือครอบครัวและนำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูล สำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วช่วงนี้บุตรธิดาจะประพฤติตนดีสมเป็นกุลบุตรกุลธิดาเป็นที่ชื่นชมแก่บุพการีอีกทั้งยังนำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูลและช่วยเหลือครอบครัวเป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วและยังไม่ได้แต่งงาน ช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้จัดพิธีวิวาห์และได้บุตรธิดาดังหวังอีกทั้งช่วงนี้ยังมีโอกาสได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่อย่างเสมอเสมอส่งผลให้ด้านชีวิตรักดำเนินไปอย่างสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสและดาวมฤตยูส่งผลให้ช่วงนี้การเริ่มต้นธุรกิจการงานใหม่ๆโดยร่วมมือกับบุตรบริวารลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาจะดำเนินไปได้ด้วยดีอีกทั้งด้านคู่ครองความรักก็มักจะมีโชคอยู่อย่างเสมอๆช่วงนี้คู่ครองคนรักจะเป็นคนที่มีมารยาทดีเป็นคนที่ขยันในการทำงานสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้แต่งงานถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะมีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากทั้งความเป็นอยู่และอาชีพการงานอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างเสมอเสมออย่างคาดไม่ถึงส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักร่วมกันอย่างมีความสุขสดใสหวานชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดีสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวอังคารตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพอริอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เป็นคู่มิตรส่งผลให้ช่วงนี้โชคลาภที่มาจากธุรกิจการงานมักจะมีเข้ามาอยู่อย่างเสมอเสมอสำหรับโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์และโชคลาภในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศช่วงนี้ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งในธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาทำให้มักเกิดโชคลาภอยู่อย่างเสมอเสมอสำหรับช่วงนี้การติดต่อเจรจาคบหาสมาคมด้านธุรกิจต่างๆกับคนหมู่มากก็มักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีส่งผลให้มีโชคลาภที่เกิดขึ้นจากด้านนี้อยู่อย่างเสมอเสมอสำหรับช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความมานะอดทนเป็นอย่างมากในการตัดสินใจที่ดีในการทำธุรกิจทั้งด้านการเงินและธุรกิจด้านการงานทำให้มีโชคลาภจากรายได้ในธุรกิจด้านต่างๆเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดถึงอุปสรรคและปัญหาต่างๆจะพอมีอยู่บ้างแต่เจ้าชะตาก็จะใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง แก้ไขอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพอริอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนอุตตะเป็นคู่มิตร และดาวอังคารโยกกับดาวพุธเป็นคู่วาทะคู่วิชาการและดาวอังคารโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูคู่ขยันอีกทั้งดาวอังคารยังตรีโกณกับดาวเสาร์เจ้าเรือนกดุมภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ลำบากลำบนคู่ทุกข์คู่ยากอีกทั้งดาวอังคารเล็งดาวเกตเป็นคู่มานะอดทนคู่เสริมพลังจึงส่งผลดีและผลเสียด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่สิบเจ็ดกันยายนไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรสถิตภพสุภะดาวพุธมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวศุกร์โคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเช่นกันส่งผลให้ช่วงนี้ธุรกิจด้านการงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการงานอีกทั้งด้านธุรกิจการงานที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและการริเริ่มลงทุนในธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศเจ้าชะตามักจะมีโชคประสบผลสำเร็จในธุรกิจด้านต่างๆเป็นอย่างดีส่งผลให้โชคลาภด้านการเงินมีเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนกันยายน สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนกันยายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศใต้ ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตก ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนสำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้กับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบกิจการด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านมุ่งหน้าไปทางทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งในเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมังกรครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือ เลขเจ็ดเลขประจำตัวตน เลขแปดเลขแห่งการเงิน เลขหกเลขแห่งการงาน เลขสี่เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง เลขสามเลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขหกเลขแห่งการงานปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลขแปดเลขแห่งการเงินปักธูปสิบสองดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขสี่เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขสามเลขแห่งโชคลาภปักธูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีมีความสุขตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ